แสดงว่าคงไม่ได้หยุดแค่วันที่ สามสิบ เพราะว่าคุณสุเทพเองก็ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าวานนะคะบอกว่าเรื่องของการตั้งเวทีปราศัยต่างๆของพรรคประชาธิปัตย์คงจะไม่มีการหยุดแค่นี้ถึงแม้พันตำรวจโททักษิณอยากจะให้หยุดก็ตาม
คือคือนายสุเทพสามารถพูดได้ทุกวัน
ค่ะ
นะครับไม่มีใครห้ามนายสุเทพ
ค่ะ
คือในหลักประชาธิปไตย ดีกว่าคุณไปสร้างเรื่องสร้างราวสร้างความเท็จ
อืม
นะครับให้ข่าวในทางที่เสียหาย
ค่ะ
คุณตั้งเวทีไปสิหลักประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ
คือการแข่งขันความศรัทธากันนะ
ค่ะ
ว่าใครได้รับความศรัทธามากกว่า คนนั้นก็เป็นรัฐบาล ศรัทธาน้อยกว่าก็เป็นพรรคฝ่ายค้าน
อืม
วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ศรัทธาน้อยมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่เข้าใจแต่ไปปล้นศรัทธามาก
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่าเมื่อตัวเองศรัทธาน้อย
ค่ะ
ก็มีกลไกพิเศษ
อืม
นะครับไปปล้นศรัทธามาก
ค่ะ
แล้วเวลาใครเป็นรัฐบาลเนี่ยก็เสียงข้างมากเท่านั้น วันที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล นะครับจะโดยเสียงวิธีพิเศษอย่างไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ก็ต้องมีเสียงข้างมาก นะครับแต่ว่าเป็นพรรคที่ได้คะแนนลำดับสองแต่ว่าเมื่อรวบรวมคะแนนจากการปล้นบ้าง
ค่ะ
นะครับจากการนะครับงูเห่าบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนั้นพรรคประชาธิปัตย์จะไม่พูดเลยว่าตัวเองเป็นเผด็จการรัฐสภา
อืม
ตอนแก้ไขรัฐธรรมนูญปีห้าสิบสองมาตรา
ค่ะ
ก็ใช้เสียงข้างมากของสภาว่าไปนะ แต่เราไม่ได้บอกเลยว่าคุณเป็นเผด็จการรัฐสภา
ค่ะ
ก็หลักการเสียงข้างมากคือประชาธิปไตยเนี่ยมันก็มีเสียงข้างน้อยเสียงข้างมาก
อ่า
เขาบอกว่าต้องปฏิบัติตามเสียงข้างมากแต่ไม่ละเลยเสียงข้างน้อยแต่ปรากฏว่าประเทศเรามันมีเผด็จการเสียงข้างน้อย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเสียงข้างมากต้องทำตามเสียงข้างน้อย
อืม
ซึ่งมันไม่เคยมี
แปลกๆค่ะ
นะครับแต่ว่าพอเวลาที่มันเป็นเสียงข้างมาก
ค่ะ
ก็คิดอีกอย่าง แต่พอเวลาเป็นเสียงข้างน้อยเสียงข้างน้อย
ข้างน้อยค่ะ
ชี้เสียงข้างมากทันทีว่าเป็นเผด็จการรัฐสภา
อืม
ก็รัฐสภาทุกที่ในโลกเนี่ยฝ่ายรัฐบาลต้องเป็นเสียงข้างมาก
ค่ะ
นะครับแต่ปรากฏประเทศไทยเนี่ยเสียงข้างมากต้องทำตามเสียงข้างน้อย
ค่ะ
มิฉะนั้นเสียงข้างน้อยจะต้องคว่ำกระดานเสียงข้างมาก
อืมนะแล้วก็มีความพยายามมาอยู่เรื่อยไปนะคะทีนี้มาเช็คความรู้สึกของประชาชนจากสวนดุสิตโพลก็มีการถามหลายประเด็นนะคะว่ากรณีที่คุณสุเทพออกมาเปิดเผยว่าพันตำรวจโททักษิณมีการชวนเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อที่จะแลกกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญกับพรบปองดองเชื่อมากขนาดไหนอันดับหนึ่งก็เชื่อว่าเป็นการสร้างกระแสเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมืองแต่สิ่งหนึ่งที่ประชาชนกว่า
ครับ ครับ
แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รับไม่ได้ก็คือรัฐบาล ร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วใครจะเป็นฝ่ายค้าน
คือมัน
ไม่มีการถ่วงดุล
คือคือความที่ว่า นะครับคือพรรคประชาธิปัตย์ กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ
จะโดยตั้งแต่ชื่อไทยรักไทยพลังประชาชน จนกระทั่งพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่คนละขั้วกันเลย
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าเหมือนน้ำกับน้ำมัน
ค่ะ
ไม่มีวันที่จะเข้ากันได้
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่มีทางเหมือนเอาหมาวิ่งเข้าใส่ขวด
ค่ะ
นะครับคือต้องให้เจรจาให้ตาย ซึ่งความในโลกความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือประชาชนเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่พรรคสองพรรคการเมืองนั่นนะ สองพรรคการเมืองไม่ได้คิดว่าไปทำอะไรก็ได้นะ
ค่ะ
แต่มันอยู่ที่ประชาชนผู้เลือกเขาเลือกข้างอย่างชัดเจน
ค่ะ
ถ้าเขาเห็นด้วยกับพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ไปกับประชาธิปัตย์
ค่ะ
แต่เสียงข้างมากเขาเลือกพรรคเพื่อไทยเพราะเขาไม่สามารถรับประชาธิปัตย์ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสิทธินี้เนี่ยนะครับและผมเชื่อว่าผู้แทนราษฎร ร้อยละร้อยในพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความรู้สึกชิงชังพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ไม่มีใครต้องการเลยครับเหมือนคือมันมาร่วมชายคากันไม่ได้
ค่ะ
ที่ผมบอกว่ามันเป็นเสนียดจันไร นี่ภาษาไทยเนี่ยเขาว่าเขาถืออะไรความเป็นเสนียดจันไรเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับโบราณสุนทรภู่บอกกินน้ำเห็นปลิง
อืม
พอคว้าขันนั้นปลิงอยู่ข้างในแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันมันร่วมกันไม่ได้มันสัมผัสกันไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าเรื่องนี้ประชาชนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน นะครับไม่ว่าฝ่ายประชาธิปัตย์เอง
ค่ะ
นะครับเพื่อไทยยิ่งแล้วใหญ่
ค่ะ
เพื่อไทยวันนี้ชนะอยู่แล้ว
ค่ะ
เอามาซวยเลยครับจากพรรคลำดับที่หนึ่งนี่หล่นเลย
ค่ะ
คนทิ้ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเขารู้ว่าเขาทำงานการเมืองนั้นเขาอยู่กับประชาชน
ค่ะ ค่ะ
เขายึดโยงประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นเขารู้ว่าความศรัทธาของประชาชน
อืม
เท่านั้นทำให้พรรคการเมืองนี้อยู่ได้
อยู่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์มาเนี่ย สมมติได้นายสุเทพมาเอายิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่งนายกสุเทพนั่งรองนายกนั่งแขนคดอยู่ข้าง มัน คนเฟี้ยงทีวีสงสารสงสารทีวีนะครับคือมันทีวี จอดำโดยไม่ต้องเจรจาว่าใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ค่ะ
แต่ว่ามันจอดำเพราะไปพัง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยครับ คือเราทำอย่างไรก็ได้ที่สร้างภาวะประชาธิปไตยให้มันเกิดปกติในประเทศ
ค่ะ
คือให้รัฐบาลที่ประชาชนเลือกเข้ามานั้น ได้บริหารประเทศครบสี่ปี
ค่ะ
นะครับตามหลักสากลว่าอยู่ครบสี่ปีแล้วสี่ปีมาวัดกัน
ค่ะ
นะครับพรรคประชาธิปัตย์ถ้าคิดจะต่อสู้ก็ต้องคิดต่าง
อืม
แต่เวลานี้ไม่ได้คิดต่างเนี่ยมันคิดคว่ำ
ค่ะ
เพราะรู้ตัวว่าถ้าครบสี่ปี ปล่อยนายกยิ่งลักษณ์เข้าไปครบสี่ปีแข่งขันแพ้
ค่ะ
นะครับนี่แพ้เบญจเพส นะครับนี่แพ้ยี่สิบปี
ยี่สิบปีค่ะ เบญจเพสยี่สิบห้า
อ่ายี่สิบห้าปีเพราะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ยเขาตัดสินใจสับสน
ค่ะ
คือเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้เลยขนาดเรื่องที่ impossible เรื่องเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
สุเทพยังพูดได้
ค่ะ
พอท้าให้เปิดบอกไม่ได้เดี๋ยวคนเสื้อแดงจะไปว่าบนเวที
อืม
พอคนเสื้อแดงบอกไม่ได้ไม่ผมยืนยันการันตีไม่มีใครว่าสามคนนั่นเลย
ค่ะ ก็ยังไม่
วันนี้เขาจะไม่พูด
ไม่ออกมาพูด
พร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ยนะครับชวนไปสาบานเขาก็ไม่ไป
ค่ะ
ผมบอกอยากชวนไปสาบานชวนไปสาหุกเขาก็ไม่ไป
<laughs> บานไม่ไปหุบก็ไม่ไปนะคะ
หุบก็หุบก็ไม่ไปเพราะว่าคือข้อเท็จจริงมันไม่มีอยู่จริง
ค่ะ ค่ะ
และใครมันจะพิเรนไปเจรจาความอย่างนั้น
อืม
มันเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะนอกจากความเห็นของประชาชนที่ไม่เชื่อแล้วนะคะก็ยังมีการแถลง สิบสาม เหตุผลที่พรรคเพื่อไทยไม่สามารถที่จะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคประชาธิปัตย์ได้
ครับ
โดยการออกมาแถลงของร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภัควัฒน์รองโฆษกพรรคหรือว่าหมวดเจี๊ยบนะคะล่าสุดเองพอแถลงเรียบร้อยปั๊บ
ครับ
ฝ่ายกฎหมายของประชาธิปัตย์ก็เตรียมที่จะยื่นฟ้องเลยสิบสามคดีนะคะไม่ใช่แค่คดีเดียวส่วนรายรายการที่ ได้มีการออกมาชี้แจงบอกว่าไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะเข้าร่วมเดี๋ยวจะอ่านให้คุณจตุพรแล้วก็คุณผู้ชมได้ฟังไปพร้อมกันนะคะว่าทำไมถึงไม่เข้าร่วมกับประชาธิปัตย์ข้อหนึ่งก็คือรัฐบาลอภิสิทธิ์เป็นฆาตกรมือเปื้อนเลือดทำร้ายประชาชนเสียชีวิตแปดสิบเก้าศพและบาดเจ็บ
ครับ เก้าสิบแปดศพ
อ่าเก้าสิบแปดขออภัยค่ะเก้าสิบแปดศพบาดเจ็บกว่า สองพัน คน
ก็ชัดนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นไปตามนั้น
ฟ้องได้ไหมข้อนี้
คือปัญหาว่าหมิ่นประมาทต้องไม่มีข้อเท็จจริงอยู่
ค่ะ
นะครับอันนี้กรณีนี้ชัดเจนว่า มีความตายเกิดขึ้นเก้าสิบแปดศพ
ค่ะ
นะครับและก็เป็นความตายขณะที่อภิสิทธิ์เป็นรัฐบาล
ค่ะ
นะครับนำกำลังทหาร นะครับ หกหมื่น งบประมาณ หกพัน ล้าน กระสุนเบิกมา ห้าแสน ยิงไปแสนสองสไนเปอร์เบิกมา
ค่ะ
สามพัน ยิงไป สองพันห้าร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นความตายก็สัมพันธ์สอดคล้อง
อืม
นะครับ
ค่ะ
กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
คือหมิ่นประมาทคือไม่ได้พูดเรื่องจริง
ค่ะ
แต่กรณีนี้ก็ความตายกับผู้บาดเจ็บก็มีอยู่จริง
อืมนะคะก็ไม่มีเหตุที่จะไปฟ้องก็ดูกันไปค่ะมีอีกข้อสองนะคะบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่สำนึกผิดแต่ยัดเยียดความผิดกลับให้ที่ประชาชนนะคะกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายแล้วก็เผาบ้านเผาเมือง
ก็ชัดครับ ก็พรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ก็ไม่เคยนะครับแถลงยอมรับผิด มีคุณสุเทพร้องไห้อยู่ครั้งเดียว
ค่ะ
เพราะสงสารคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
นะครับไม่ได้สงสารประชาชนที่ตาย
ค่ะ
นะครับที่ไปร้องไห้ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย นะครับผมติดคุกอยู่ในต้องคอยอ่านหนังสือพิมพ์
ค่ะ
นะครับคอยอ่านที่เขาถอดเทปมานะครับที่ว่าร้องไห้ไป
อืม
นะครับแลบลิ้นกินน้ำ
ดื่มน้ำค่ะ
นะครับสารพัดวิธีนะครับแต่ว่าเขาสงสารคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
แต่ไม่เคยมีความรู้สึกรู้สา กับประชาชนที่ตายเลย
อืม
และก็การยัดเยียดว่าประชาชนเป็นผู้ก่อการร้ายเผาบ้านเผาเมือง คือประชาชนเขามาเรียกร้องประชาธิปไตย แสดงออกความไม่เห็นด้วยขอคืนอำนาจ
ค่ะ
ด้วยการยุบสภาตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญ หลักคิดเอากำลังทหารมาเข็นฆ่าประชาชน มันคิดผิดอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมจึงบอกว่ารัฐนี้ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย แม้ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะจัดคนมาชุมนุม ก็อย่าได้ใช้หลักคิดนี้ อย่าเอากำลังทหาร
ค่ะ
มาสั่งฆ่าแล้วยัดเยียดกล่าวหาล้างสมองเขาว่า
อืม
นะครับประชาชนผู้มีความเห็นแตกต่างกับตัวเองเป็นพวกคนล้มสถาบัน
ค่ะ
พวกมีอาวุธร้ายแรงพวกเผาบ้านเผาเมือง
อืม
นะครับท้ายที่สุดทหารที่ถูกล้างสมองทุกวันทุกวันวันละสามสี่เวลา
ค่ะ
เห็นประชาชนก็ยิงอย่างบ้านั่นก็เป็นประชาชนเป็นประสบนิกร
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ได้แลเห็นว่าคนเหล่านี้ได้เคยออกมาความรับผิดชอบ
อืม
นะครับและยัดเยียดโดยเฉพาะที่มันน่าเจ็บใจคือการยัดเยียดคนที่ตาย
ค่ะ
ยัดเยียดให้ความผิดคนที่ตาย
อืม
ขัดขวางการเยียวยา
ค่ะ
เจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านแต่เวลาฆ่าคนเนี่ย เฉลี่ยต่อศพหกสิบกว่าล้าน
ค่ะ
แต่เยียวยาช่วยเหลือเนี่ยนะครอบครัวคนที่ตาย
เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้าน
อ่าค่ะ
กลายไปขัดขวางเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้มโนธรรมสำนึกแบบนี้ผมว่าชัด
อืม
ยังไงก็ไม่หมิ่น
ค่ะ ส่วนข้อที่สามบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับประชาชน
ก็คล้ายๆข้อที่สองนั่นแหละ
ค่ะ
ก็คือหมายความว่า ก็เวลานี้ไม่รู้สึกรู้สา
ค่ะ
คือความตายที่เกิดขึ้นก็บอกว่า เมื่อนายอภิสิทธิ์ไปปราศัยที่ ลานคนเมือง
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ช่องบ้านนั่นแหละออกมาฉายวนไปวนมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าฆาตกรกับคนเผาบ้านเผาเมืองเป็นคนคนเดียวกัน ผมก็ยืนยันนะรายการนี้ว่าไอ้ฆาตกรกับคนเผาบ้านเผาเมืองเป็นคนคนเดียวจริงตามที่อภิสิทธิ์ว่า
อืม
นะครับและผมเชื่อว่าคดีของคดีความของบ้านเมืองเนี่ย ปล่อยให้รัฐบาลนี้เดินต่อไปตามปกติเนี่ย
ค่ะ
และกระบวนการของศาลสถิตยุติธรรม ให้สถิตไว้ซึ่งความยุติธรรมจริงๆนั้น
อืม
เราจะเอาฆาตกรเพราะคนที่ฆ่า กับคนที่เผาเนี่ยเป็นคนคนเดียวกัน
อืม แสดงว่า
ประชาชนเป็นเหยื่อของสถานการณ์นี้
ค่ะ คุณอภิสิทธิ์พูดความจริง
พูดความจริงแต่ดูเหมือนว่าเวลาพูดก็เข้าใจว่าจะจินตนาการไปอีกคนหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ข้อเท็จจริงว่าคุณคุมอำนาจรัฐมีกำลังหกหมื่นนะครับเอากำลังอาวุธทุกรูปแบบ นะครับอยู่ sniper ชุดภาพก็แลเห็นใครก็แลเห็นกันหมดกันทั้งบ้านทั้งเมืองแต่ว่าคุณอธิบายความด้วยความอดทนว่า
ค่ะ
ดูว่าคุณร้ายเดียงสาคุณไม่เกี่ยวข้อง นะครับเพลงพุ่มพวงบอกหนูไม่รู้
ค่ะ
นะครับทั้งที่จริงคุณเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
คุณสุเทพเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงนะครับสั่งการอย่างชัดเจน
ค่ะ
และผมเชื่อว่าความจริงจะปรากฏให้พิจารณาคดีให้สุดทางครับ
ค่ะ
คดีฆาตกรรมประชาชนคดีก่อการร้ายไม่ต้องนิรโทษกรรม
อืม
เพราะเราก็ต้องการให้ความจริงปรากฏ
ค่ะ ส่วนเหตุผลข้อที่สี่นะคะบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เห็นอำนาจและตำแหน่งทางการเมืองสำคัญกว่าความสงบสุขของบ้านเมือง
ก็แค่วันนั้นเนี่ยนะครับแค่ยุบสภาเนี่ย
ค่ะ
คืนอำนาจกับประชาชน
ค่ะ
เวลายุบสภาไม่ไม่ใช่หมายความว่าพวกผมจะได้เป็นรัฐบาลนะ
ค่ะ
ก็ต้องให้ประชาชนเขาตัดสินใจกันใหม่
เป็นคนเลือกค่ะ
เพราะประชาชนเขาไม่ได้เลือกพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาล
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์นี่ขี้แพ้แพ้เลือกตั้ง นะครับแต่ว่า แต่ว่าใช้วิธีการพิเศษได้อำนาจมาโดยมิชอบ ถ้าคุณเห็นแก่ประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองคุณก็คืนอำนาจกลับไปยังประชาชน ให้ประชาชนก็ตัดสินใจใหม่
ค่ะ
แทนที่จะเลือกวิถีทางปราบปรามเข็นฆ่าประชาชน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่พูดถูกแล้วผมไม่เห็นหมิ่นประมาทตรงไหน
อ่ะส่วนข้อที่ห้านะคะบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ปกป้องรัฐธรรมนูญที่ได้มาจากการยึดอำนาจโดยคณะรัฐประหารและไม่เคยมีบทบาทในการต่อสู้กับเผด็จการ
คือที่สู้กับเผด็จการอยู่บ้างก็คือว่าเอ๊ะทำไมคอมชไม่จัดการพันตำรวจโททักษิณเลย ทำไมคมช.ไม่ไม่เอาโทษพันตำรวจโททักษิณในเรื่องนี้
ค่ะ
เอาทำไมคมช.ละเลยกับพันตำรวจโททักษิณในเรื่องนี้คือที่สู้ไปต่อว่ากับเผด็จการอยู่บ้าง
ค่ะ
คือไปชี้ว่า <laughs> ทำไมจัดการเรื่องนี้กับนายกทักษิณ
อืม
ไม่ได้ดังใจ
ค่ะ
จะเห็นได้อย่างชัดเจนเรื่องว่าคุณได้อำนาจมาโดยการปล้น
ค่ะ
โดยการฉีกรัฐธรรมนูญ โดยการรัฐประหาร พรรคประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยไม่เคยได้ยินแต่ได้ยินว่าเอ๊ะทำไมปล่อยพันตำรวจโททักษิณประเด็นอย่างนี้
ค่ะ อืม
คือสู้ในประเด็นในลักษณะที่ ที่เพื่อประโยชน์ส่วนตัว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเองนี่เห็นอยู่ในสถานการณ์
ค่ะ
เหมือนอยู่ในพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเหมือนกัน
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์จะออกแรงน้อยที่สุดในการต่อสู้
อืม
ช่วงสถานการณ์ตึงเครียดจะหาพรรคประชาธิปัตย์ได้ยาก
ค่ะ
นะครับแต่หลังเหตุการณ์สงบแล้ว นะครับเดี๋ยวก็เอาจำลองศรีเมืองวันก่อนก็ทะเลาะกันเนี่ย
ค่ะ
พาคนไปตาย นะครับแล้วก็หลังเหตุการณ์ก็อธิบายจนตัวเองดีที่สุด
ค่ะ
นะครับแต่ว่าต่อสู้น้อยที่สุด
อืม
มาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันก็คือว่า คือพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้พรรคที่ต่อสู้กับเผด็จการ
ค่ะ
คือคนภาคใต้เนี่ยนะครับที่บ้านบ้านผมเนี่ย บ้านณัฐวุฒิ เราเมื่อก่อนเนี่ยได้ยินว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ต่อสู้กับเผด็จการ
ค่ะ
แต่อยู่ไปอยู่มาจนกระทั่งว่าคนภาคใต้ถูกพรรคประชาธิปัตย์พูดจนเห็นดีเห็นงามเห็นชอบกับเผด็จการ
อืม
เห็นว่าการยึดอำนาจสิบเก้ากันยายนปีสี่เก้าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
วันที่อภิสิทธิ์เป็นรัฐบาล
ค่ะ
มีกระแสข่าวการรัฐประหารผมอภิปรายในสภาต่อหน้าอภิสิทธิ์
ค่ะ
คือแม้ว่าผมนี่ชังน้ำหน้าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่ถ้าใครมาปฏิวัติรัฐประหารนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ
ผมพร้อมจะต่อสู้กับคณะรัฐประหาร ผมเห็นว่านายอภิสิทธิ์ต้องไปตามกระบวนการประชาธิปไตย ไม่ใช่ไปตามกระบวนการรัฐประหาร
ค่ะ
เวลานั้นก็มี มีข่าวการรัฐประหารเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่าความไม่ชอบระหว่างกัน
อืม
นะครับพวกนี้ไม่จำกัดวิธี
ค่ะ
แต่พวกผมนี่จำกัดวิธี
ค่ะ
คือวิธีก็คือว่า ทุกอย่างต้องไปตามวิถีทางประชาธิปไตย เอาคนก็บอกว่าแล้วมาชุมนุมวิถีทางหรือเปล่า
ค่ะ
วิถีทางนี่สิทธิการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ
ค่ะ
นะครับเรียกร้องตามรัฐธรรมนูญให้ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน
ค่ะ
แต่เราก็ถูกรัฐบาลเวลานั้นสวมรอยที่ไปสร้างสถานการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังมาตอนต้นมากมาย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พวกนี้เนี่ยอะไรก็ได้ที่คว่ำพันตำรวจโททักษิณ
อืม
ไม่จำกัดวิธีการ
เห็นด้วยหมด
นะครับเพราะว่าถ้าไปแข่งขันเลือกตั้งสู้นายกทักษิณไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปฏิวัติก็เอา
ค่ะ
นะครับคว่ำไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่มีความสุข
ค่ะ
ภายหลังจากการยึดอำนาจ
ค่ะ
แต่ว่าแม้ว่ายึดอำ